ก็สวัสดีนะครับพี่นานาครับ ก็ฝนตกครับ หลังฝนตกก็พามายิงปลานะครับ ก็มาลุ้นติดตามครับ ว่าจะมีปลาลอยหรือเปล่าครับ ว่าจะได้ปลากี่ตัวนะครับ รอลุ้นติดตามชมนะครับ เรียบร้อยครับ โดนนะครับปลานิลครับ หนึ่งแต้มครับปลานิลครับ ดึงขึ้นมาเลยครับช้า ยิงปลาหลังฝนตกครับ หนึ่งแต้มครับกับปลานิลครับ นี่ครับหนึ่งแต้มครับ ปลานิลไซส์สวยครับ มันหมานอยู่ครับ เดี๋ยวเราลุ้นกันต่อครับว่าจะเจอปลาอีกหรือเปล่าครับ ร้อยครับ โดนนะครับ ปลาอะไรไม่รู้เหมือนปลาดุกนะครับตะกี้ ปลาดุกหรือเปล่าไม่รู้ครับ เดี๋ยวรอลุ้นครับ ปลาอะไรครับ โอ้ปลาดุกจริงครับ โอ้ โดนปลาดุกนะครับ นะครับ ดึงขึ้นยังไงดี ติดเลยครับ ติดครับติด ติดนะครับติด ทำไงดีทำไงดี น่าจะโลนึงนะครับปลาดุกตัวนี้ ทำไงดีอะ ขอเบ็ดติด ทำยังไงดี ลงไปเอาดีกว่าครับง่ายดี พันนี่แหละ ฝนตกครับกลัวลื่นนะครับ ลื่นแน่ลื่นแน่ ตะขอติด เถาวัลย์นะครับ ไม่ออกที ตัวใหญ่ด้วยครับ ขึ้นไปก่อนครับ ปวดหัวครับ โอ้ตัวใหญ่ครับ ปลาดุกครับ นี่ครับ โลได้อยู่นะครับ เต็มครับ ปลาดุกครับ น่าจะได้ครับตัวโลครับ ใหญ่มากครับ หัวก็เกือบแขนนะครับ มันมานครับ เดี๋ยวลุ้นกันต่อครับ ครับผม หมายเดิมก็ไม่เจอปลาครับ ก็มาดูหมายนี้ก็ ไม่ค่อยมีปลาครับมีแต่ปลาเล็กครับ กำลังตื่นน้ำครับ ออกเยอะเลยครับ ตัวเท่านิ้วโป้งครับ นู่นครับน้ำขุ่นกำลังเริ่มมาครับ ก็สองแต้มครับ บ่ายนี้หลังฝนตกครับ ไม่ค่อยเห็นปลาก็ว่าจะกลับบ้านแล้วครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับผม